สิงโตกำลังหลับเลยลูก ตอนนี้หายแล้ว หายป่วยแล้ว กินข้าวได้ปกติแล้วเนาะสิงเนาะใช่ไหมครับ หายหรือยัง สิงโตหายแล้วเหรอลูก หายแล้วใช่ไหม สิงโต ดูที่นอน รู้ ว่ามาหา ใช่ไหม เหงาหงอยกันไปหมดเลย เตี่ยไม่อยู่ ใช่ไหมสิงโต เตี่ยไปทำงานใช่ไหม ใช่ไหม ทองคำ ว่าไงลูก อ่ะหายป่วย หายป่วยตาหวานให้แม่ดูหน่อยสิเออหวานจังเออ เอ้ย อยู่กันหลังบ้านเหงาหงอยเลย ตาหวานหน่อยสิ ไม่สู้หน้ากันเลยใช่ไหม เดี๋ยวไปคุยกับทองคำ ทองดำก่อนนะ ว่ายังไงสองตัวเนี้ย สองตัวนี้น้อยเนี่ย ทองสองทองเนี่ยทองคำ ทองดำว่าไงลูก ทองคำหางดอก ดอกไม้หางน่ะ เดี๋ยวหางทองดำกระดิกกระดิกกัน อยากออกออกบ่ได้ ใช่ไหมลูก นั่งมอง นั่งมองไอเดี้ยงเหรอไอเดี้ยงมันมาแถวนี้ไหมลูก ไอเดี้ยงนิสัยมันไม่ค่อยดี มาหาเราหันตูดให้แล้วก็ยิงอย่างเดียวเลยน้ำหอมมันนะฉีดน้ำหอมให้ทองคำ ใช่ไหมทองคำ ทองคำหางดอก จะไปไหนคะสาวทองดำ ทองดำกับหงอยเหงาเตี่ยไม่อยู่ ก็เตี่ยโยนี่โอ้กันจน ใช่ไหม ทองคำ ทองคำ ทองคำหันหน้ามาหน่อยลูก อยู่หลังบ้านกัน ทองคำ ไม่คุยด้วยก็ไม่คุยเหมือนกันแหละจะไปแล้วจะไปทำงานแล้วไปแล้วนะ โอเคนะ